ผลนิจิวะสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับเรา SAKI กับเกม LINE Rangers วันนี้ก็เลเวล 21 และ มีเพชรอยู่ 3,315 ต้องไป 17 ใช่ไหมแต่ว่า เราไปใส่เกียร์แล้วก็ปรับนิดปรับหน่อย ก็เลยใช้เพชรดีกว่ามันอยากได้ลงตัว พอมันไม่ลงตัวแล้วมันแบบ ไม่ชื่นใจ เดี๋ยววันนี้ไปตี PVP กันหน่อย เตรียมของไว้ละ ใส่ให้ทุกตัวละนี่ เกียร์ช่องท้ายเนี่ยเราคิดหนักมากเลย ว่าเราจะใส่อันนี้หรือว่าใส่เสื้อคาซึมะดี ไป อ๋อไม่ใช่ช่องนี้ช่องกลางสิ เนี่ยเสื้อคาซึมะ เรากำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนดีไหมแต่มันไม่ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่อะแต่ว่าจะ reload ไว้ ก็ เดี๋ยวไว้ใส่ให้นี่ดีกว่า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มาเดี๋ยววันนี้ อยากตีอ่ะโอ้โหโดนตีแพ้รัวๆเลยเว้ย โอ้โหดูดิทีมเงี้ยเราจะสู้ไงอ่ะ แบบเนี้ยเราสู้ได้อยู่แล้วแหละมาเกียร์6ดาวดีๆก็ไม่ค่อยได้เลยอ่ะ ได้แต่เกียร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยนี่ขนาดใส่เกียร์ให้นะเนี่ย ไมกี้ยังเตะทีเดียวตายเลย ดูดิ โอเค โอ้อลิตี2ทีแตกเลยเหรอ สุดยอดอลิตัวแบกแรงจริง ไม่น่าไหวหรอกแต่ว่าอยากลองสู้ดู มา โอ้ฝั่งดูเขาเดินมาไวมากเลย โหดูดิ อุ๊ยตายได้ไงอ่ะ โหกดน้ำแข็งไม่ทันด้วย เรียบร้อย แพ้เลยอ่ะ จะสู้ไงดีอ่ะ ดูดิเจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ไม่ดูเลเวลกับแรงเลยอ่ะ เกียร์ก็ธรรมดาเนาะ แต่ว่ามันสู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าลองดูก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นอลิสเป็นร่างนี่ดิ ultra ดิ เอ้ย hyper สิ แต่ยังไม่ใช่ตอนเนี้ย โอ้โห ชากะแทงลึกมาก แต่ก็ไม่ไหวที่เราจะชนะ อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ร้อนร้อนมาก ก็ขอเปิดพัดลมหน่อย มา โป๊ะ โอ้ มีสตันด้วย ตีป้อม สวย นายศิลปะเหรอ ตกใจหมด อู้ น่าจะสร้างไอดีเล่นตามเขาบ้างเนี่ย เราก็เหมือนกันแหละ แต่ว่า เราเล่นในแบบของเรา ประหยัดงบบ้านตัวเอง ไม่มีเงินแล้วตัวนี้ มา นี่ขนาดยืนลึกนะเนี่ย โอเค ทีเดียวแตกอะ แรงมากอลิสกับเชสเตอร์ มา ตี PVP ก็จบไปแล้ว เหลือก็เล่นหอคอยแล้วกัน วันนี้ก็จะได้กบมาอีกหนึ่งตัว มา ตีเลยดีกว่า อุ๊ย เก็บขึ้นไป เดี๋ยวมีคนเห็นว่าเราเล่นดึก อุ๊ย ให้ผิดเลน น่าจะจบไม่ทันเวลาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผ่านๆไปก่อน ตอนนี้ขอผ่านๆไปก่อน ทำไมเลนกลางไม่ไหวเลย ทำไมอยู่ๆเลนกลางก็ไม่ไหวฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตีใหม่ได้เนาะ แพ้มันไม่เสียแต้มอยู่แล้ว แต่ทำไมอยู่ๆเลนกลางเราก็พ่าย พ่ายแบบพ่ายไม่เหลือเลยอะ ตีนี่เบาเนี่ย ก็นะ สายใบพริบมันไม่ได้มี damage อยู่แล้วอะ ลืมไปปล่อยตัวบินมัน ไม่นั่น มันไม่ตี ต้องใช้ทีมอื่นละ ทีม2แล้วกัน ถ้าไม่น่าต้องเอาเพื่อนไปช่วยละ โอเค น่าจะไหวยากอยู่แต่ว่าก็ยังไหว โอเคมา ได้อยู่นะเนี่ย ตีไปตีไป ตีธรรมดามันไม่ค่อยแรงฮะ เพราะงั้นเลยทำลายพวกนี้ยาก เอาเพื่อนมาช่วยแหละดีละ ด่านที่33เราก็ไม่ไหวแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้นะ ทีมเราต้องหาตัวที่ยืนได้มี damage ด้วย โห ต้องหาตัวยืนแล้วอะ ดูดิ เมื่อกี้โดน skill อะไรก็ไม่รู้ว่าตายทั้งแผงเลย นี่แค่ด่าน33นะเนี่ย เนี่ยตายทั้งแผงเลย ต้องให้อลิสเคลียร์แล้วอะ โอเค น่าจะชนะละ เดี๋ยวรอให้ทีมโหดกว่านี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเก็บเบื้องหลังทีหลัง โห ถ้าไม่ได้เพื่อนนี้น่าจะแพ้อีก แล้วจะได้กบเพิ่มไหมเนี่ย ตัวละครหน้าก็เป็นพวกแสงมืดด้วยไม่ค่อยอยากได้อะ เอ้ย ไม่ใช่แสงมืดสิ ต้องพูดว่าเป็นตัวบินก็เลยไม่อยากได้ คริสต์มาสเป็นตัวบินอะ ถ้ามีตัวแบบตัวยืนนิดหน่อยก็น่าจะโอเค อุ๊ย เกมนี้ชนะง่ายกว่าเว้ย โอเค สวย ได้ตั๋วเพิ่มอีก2ใบ ด่านนี้น่าจะหิน เพราะมันไม่มีกรงอ่ะ อันนี้เราบินไวสุดๆ โอ้ น่าจะไหวอยู่นะเนี่ย อ๋อตัวที่หยิบออกมาก็นับเป็นแต้มด้วยใช่ไหมโอ้เพิ่งรู้ ไม่เป็นไร โอเค จบ ติดอยู่ด่านนั้นตั้งนานด่านที่33โอเคไม่ได้ พรุ่งนี้ก็จะได้กบ อัลตร้ามาอีกหนึ่งตัว ต้องได้แหละพรุ่งนี้ เดี๋ยวใช้เพื่อนช่วย มาตอนนี้กบอัลตร้าเรามีอยู่ แป๊บหนึ่งนะ มีอยู่10ตัว เรายังไม่ยัดรอถึง20ค่อยยัด ส่วนกบไฮเปอร์มีอยู่5ตัว น้อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัพอลิสกันดีกว่า ต้องหาหินในนี่ มีด่านไหมยังไม่ใช่ด่านเดี๋ยวฟาร์มแหละ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เราวันนี้บ๊ายบาย ใกล้จบ challenge แล้วนะบาย